โอ้โห
นี่
ดังเป๊ะ
ดังเบาะดังเบาะเอ๊ะย่าขอโทษนะคะ อันนั้นเนี่ยย่ากินใบบัวบกเหรอคะ
โอ้ยไม่ใช
เห็นเขียวๆเหมือนกัน
มัน่ก็เข้ากับวัยย่าแล้วน้ำใบเตย
อ่า
เป็นแบบแก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลัง
ยกกำลัง
แจ๋วพืชเอ๊ะเขาเรียกว่าน้ำอะไร
แจ๋ว แล้วที่ย่าเห็นเขาขายกันน่ะมันก็มีใส่ขวดขายอะไรเงี้ยนี่จะบอกเลยนะว่าเป็นใบเตยเจ้าแรกที่เขาแบบใส่แก้วแล้วกินได้เลยง่ายแบบนี้ปกติเราใส่เป็นขวดนี่คือแบบเปาะลงไป
ใช่ใช่เป๊ะ
เป็นสูตรสำเพ็งด้วยนะจ๊ะไม่ต้อง
ใช
ใช่จ้ะ
่
แช่เย็นก็กินได้อร่อยอร่อยแต่ว่าเราไปเที่ยวกันก่อน
แช่เย็น
แต่ถ้าแช่เย็นยิ่งอร่อย
แช่เย็นแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งแช่
ใช่
จริง
เย็นกินได้เลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวจะพาไปร้านนี้ก่อนดีกว่านะก่อนที่จะมาร้านนี้ว่าเอ้ยจะซื้อยังไงที่ไหนเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันก่อนดีกว่าค่ะจะบอกเลยว่าแต่ละเมนูของร้านเนี้ยเขาฉีกกฎอาหารเหนือแบบเดิมๆนะคะ
เป็นไง หรอ
ร้านนี้ขออนุญาตพาไปเองได้ไหม
เอาไปเลยใช่ไหม
ได้
เพราะว่าชอบทานอาหาร
อย
เฮ้ยอย่า
เหนือ
ากเป็นสาวเหนือ
บอกนะร้านที่เพิ่งเปิดแล้วเขาดังมากตอนนี้
แล้วอยู่แถวโรงเรียนเก่าฉัน
โอ้โห แล้วอร่อยมากเลยได้ข่าวเขาพูดกัน
ใช่ ไอเมนูอะไรนะดีมาก
ร้านเด็กเหนือเจริญกรุง35ค่ะ
ที่เขาแป้งอะไรห่อ
เป็นร้านอาหารที่เหนือเหนือละกัน เราไม่จำกัดความของเราว่าอาหารเหนือ แต่เราเริ่มต้นที่อาหารเหนือก่อน หลังจากนั้นอาจจะวนไปเป็นภาคอื่น แต่ว่ายังจะมีกลิ่นอายของความเป็นเหนือค่ะ ร้านนี้เราใส่ใจกับทุกอย่างที่เราทำเราอยากให้ทุกคนที่มาถึงอะค่ะ เข้าใจว่าจริงๆแล้วอาหารเหนือเนี่ยมันมีมากกว่าที่ทุกคนรู้จัก
ไหนเป็นยังไง
เด็กเหนือค่ะเฮ้ยแม่คือแพทจะบอกว่านี่อุ๊ยแล้วทำไมต้องแต่งตัวเหมือนกันอะ
นั่นน่ะสินี่เด็กที่ไหนเนี่ย
เด็กเหนือเหนือความคาดหมาย
นั่นแหละ
แม่ร้านน่ารักมากคือจะบอกก่อนว่าร้านเนี้ยนะคะเขาอยู่ในตึกที่รีโนเวทใหม่ทั้งหมดแล้วทั้งตึกคือโคตรเลิศอันนี้เมนูที่แพทชอบมากที่สุดคือจะบอกว่าเป็นร้าน
คุณชอบเอามะนาวถูเหรอ
ไม่ นี่คือสิ่งที่เขาบอกให้อย่าบีบคือในนั้นนะคะมันมีไส้เห็นไหม
ไม่ให้บีบลงให้ถูๆเส้นเป็นเส้น
ซึ่งไส้ของเขาที่มันเป็นเส้นอะมันมีรสชาติอยู่แล้ว แต่ถ้าหนูบีบลงไปอีกอ่ะมันจะเปรี้ยวเกิน
แล้ว ก็แค่ทา
ถูกให้ถูกก็พอ
ให้ไม่ได้กลิ่นหอมมะนาว
ซึ่งอันเนี้ยแพทชอบมากคือหมี่พันลับแลนะคะเป็นของดีนะคะบอกเลยนะคะจากจังหวัดอุตรดิตถ์นำมาปรับเป็นสูตรของเด็กเหนือส่วนอันนี้จะเป็นข้าวซอยกรอบเบื่อแล้วไง ข้าวซอยปกติที่เรากินกันที่เรา
ที่ใส่แกงแบบนั้น
อันนี้ก็เป็นข้าวซอยกรอบเมนูทานง่าย
เจ๋งอะอยาก
เขา
นะคะ
กินอะอยากกิน
เก๋เขาเก๋
บอกเลยว่าทอดกรอบราดด้วยน้ำข้าวซอยคือเลิศส่วนอันนี้คือข้าวอบน้ำเงี้ยวอันนี้ก็ฉีกอีกปกติน้ำเงี้ยวต้องเป็นขนมจีนแต่เขาบอกว่าเอ้าเผื่อบางคนแบบว่าไม่ได้อยากจะกินขนมจีนอ่ะ
เฮ้ย ขนมจีน อยากกินข้าวแล้วเป็นแห้งๆด้วย
ก็ ถูกต้องเลยค่ะก็จะเป็นข้าวนะคะเจ้าแรกในไทยลืมไปเลยขนมจีนน้ำเงี้ยวหน้าตาเป็นไงเป็นเจอข้าวอบไปส่วนอันนี้ หมี่ยำเจ๊ขวัญ
หมี่ยำ
ก็คือว่าเจ๊ขวัญเนี่ยแหละค่ะ
หน้าเหมือนคลุกนะ
เป็นคนที่คิดเมนูนี้
อ่
อ
เป็นสูตรที่
า
ืม
เจ๊ขวัญเคยทานตอนเด็กแล้วก็นำมาแกะ
เจ๊เขาชอบ
เจ๊ขวัญเป็นคนยำเหรอ
สูตรใหม่ ใช่อันนี้ก็จะเป็น ข้าวควบไฮโซนะคะคล้ายๆกับข้าวเกรียบว่าว
เฮ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
นมทอดเหรออันเนี้ย
จะบอกว่าบูมโคตรอร่อยอะโมจิเด็กดอยเบิร์นไฟ
เออ เออ
นี
อ๋อ
เอาสิ
่หรือว่าเด็กเหนือแฮปปี้มิล
ฉันอยากกินอ่ะ
ก็มีแล้วก็มีข้าวแคบที่ตอนนี้ดังใน
เฮ้ยข้าวโพด
ข้าวแค
TikTok อะข้าวแคบอะก็อยู่ในนี้อันนี้คือ
บ อืม
corn rib โอ้โห คุณพี่บอกว่า
แล้วก็มี dip ด้วยอ่ะ
ดีลกับทางร้านแล้วว่าให้ส่งทุกที่บ้านทุกวันอะ
โอ้โห
คือมันเลิศมากแล้วก็มี
ดีด้วย
ไฟซอสข้าวซอยก็คือตัว dip เขาอะเป็นซอสข้าวซอย
เออ
ในทุกๆอย่างแล้วก็จะมีข้าวลาบคั่วเหนือ
ดีอ่ะ
เก
แคบหมูเบรกแตกน้ำพริกหนุ่มข้าวแห้งยำเป็นหมูสับทานกับไข่ออนเซนข้าวยำไก่ทอดเหนือนะคะคือใครที่คิดว่าเฮ้ยเด็กเหนืออาหารเหนือเฮ้ยเคยกินบ่อยแล้ว
๋ เออเก๋มาก ใช
จะบอ่กว่าร้านเนี้ยฉีก
ไม่คุ้นเลย
แบบ แพทอยากให้ลองอันแรกที่แพททานเลยอะ
เออ
หมี่พันลับแล
มีพันลับแลนี่เนาะที่เมื่อกี้เอามะนาวถูถูถูเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวแพทให้เขามาส่งที่นี่เลย คือมันอร่อยจนแพทอะกินหมดคนเดียว4ชิ้นนั้นน่ะย่าแล้วมันมีความเผ็ด
อืม มันมีเผ็ดเผ็ดอยู่ข้างในเส้น
อืม
มันมีความเผ็ดแล้วก็
เขาปรุงเส้น
ข้าวแคบที่เนี่ยค่ะก็คือตอนนี้เขาฮิตกัน
เออ อ่า
ที่เป็นสีสีอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นเป็นเหมือนเป็นท่อนๆเป็นเหมือนของกินเล่นด้วย
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
เออ
ร้านเขาอยู่ในตึก The Corner House Bangkok หรือว่าง่ายๆเจริญกรุง 35 ใกล้ๆกับตลาดน้อยเขาเปิด 11โมงจนถึง
เจริญกรุง
3ทุ่ม
อ๋อ
หยุดวันจันทร์แล้วก็มี food delivery ถ้าเกิดจากจะไปแล้วรถมันเต็มเนี่ยมี
อ๋อ
2 แบบก็คือไปจอดอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นโรงแรม
เออ
อันนี้เขาให้จอดรถ 20 บาท
จ้ะ
กับอีกอันนึงคือจอดในโรงเรียน วัดสตรีมหาพุทธารามในวัด
อ๋อโรงเรียนแม่
แล้วข้ามถนนมาก็เจอเหมือนกัน
อ่ะไปกินอาหารญี่ปุ่นดีกว่า อันนี้ไปคนเดียวก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
introvert มาก
โหดแบบบู
คาซามะนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องของปิ้งย่าง คือจะบอกว่าเวลาไปคันไซเนี่ยนะ คุณจะต้องกินเนื้อย่าง
ใช่
เขาโด่งดังมาก
อ๋อ
ร้านนี้เขามีสโลแกนนะคะ ชีวิตไม่มีเนื้อก็ไม่มีความหมายอ่ะไปค่ะ
โอ้โห
โอ้
เป็นคันไซสไตล์ฟิวชั่นครับผม เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมการกินของตะวันตกแล้วก็ตะวันออกครับผมเนื้อของทางร้านคาสมาก็จะเป็นเนื้อนำเข้าทั้งหมดเลยนะเทคนิคในการตัดเนื้อแบบพิเศษที่เขาเรียกว่าคาสมะ cutting technique ครับ ตัดแบบเฉพาะให้เหมาะกับเนื้อส่วนนั้นๆครับผม
ร้านนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมอาหารของภูมิภาคคันไซนั่นเองประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง โดยผสมผสานเทคนิคการย่างเนื้อแบบดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมใหม่สไตล์แบบคันไซฟิวชั่นนะคะ แนวคิดของเขาก็คือ no meat no life นั่นเอง ชีวิตไม่มีเนื้อก็ไม่มีความหมายนะคะ คาซามะเนี่ยเน้นที่จะคัดสรรเนื้อคุณดูดิ เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมจากทั่วโลกเลยนะคะ
แต่ดูนุ่มอ่ะ
ทางร้านจะเป็นเมนูเซตแล้วก็เป็น à la carte นั่นเองค่ะ
อันนี้สไตล์แพท
สั่งเลย Master Set ค่ะ จะเป็นสุดยอดเซตเนื้อระดับพรีเมียมนะคะ จะมีเนื้อหลากหลายมากคุณ
ย่างแบบ
คุณเลือกเลยคุณจะกินลิ้นวัว ต้นหนา
น่ากิน
หรือเนื้อวากิวส่วนติดซี่โครงวากิวยุ่นปี่คารูบินะคะ สเตรเลียวากิวพรีเมียมออสเตรเลียวากิวคาซามะออสเตรเลียวากิว oyster bread นะคะออสเตรเลียวากิวอะคามินั่นเอง ซึ่งเนื้อของทางร้านจะนุ่มไม่เหนียวมีกลิ่นหอมของตัวเนื้อเนื้อแต่ละเนื้อจะมีกลิ่นหอมไม่เหมือนกัน
เออ
เออ
ย่างสุกหรือว่า medium rare ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ นอกจากนี้ยังมีวากิวแฮมเบอร์กนะคะ
อ๋อ
ข้าวอบหม้อดินคอหมู ข้าวผัดเนื้อวากิวซีซ่าสลัด เครื่องดื่มก็จะมีพวก butter beer นะคะ
ผัดนี้น่ากิน
butter tea
เฮ้ยยายทิพย์ไม่ชวนอีกแล้ว
Thai tea
เนาะ
และของหวานของเขาทิรามิสุและพุดดิ้งนั่นเอง ไปเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 ได้ โซนนิปปอนเอเวอนิวนั่นเองเปิดทุกวัน 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
เรามากินน้ำใบเตยแล้วกันนะคะถ้ากินเนื้อติดคอนะเป็นน้ำใบเตยผสมวุ้นใบเตยร้านน้ำใบเตยสำเพ็งคุณแบงค์เจ้าของร้านค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะคุณแบงค์ค่
ครับสวัสดีครับ สวั
ะ
ะคุณแบงค์
สดีครับ
คุณแบงค์ทำไมอยู่ๆมาทำ
ซึ่งในแก้วน่ะพี่แบงค์เขียนเลยน้ำใบเตยแบบแก้วเจ้าแรกในประเทศไทยมันคือยังไงคะ
ก็คือผมมาเป็นคนชอบกินน้ำใบเตยมาก
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาไปซื้อตามตลาดทั่วไปนะครับ เขาก็จะตักแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
อ่ะใช่
เวลาเราดูดแรกๆมันก็อร่อยสักพักมันก็จะจืดครับ
จืด จืด
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากจะทำเอง
อ่า
เราจะทำให้มันอร่อยตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้าย
เอ
นี่
นี่ก็เลยไม่ผสมน้ำแข็งเลย
อ ใช
เลย่ใส่แก้วแล้วแช่เย็นอย่างเงี้ยครับจากข้างนอก
แล้วความพิเศษเมื่อกี้ย่าชิมละ คือรู้เลยว่าเขาใช้แบบกลิ่นใบเตยจริงๆอ่ะไม่ได้สังเคราะห์ความพิเศษของวุ้นน้ำใบเตยของเราคือเป็นยังไงคะ
เราใช้ใบเตยเยอะมากเลยครับในการผลิต1ครั้งนะครับ แล้วก็ ใช้ใบเตยเยอะนะครับ ใช้น้ำตาลน้อย
อ่า ใช้น้ำตาลน้อยใช่เพราะรู้สึกหวานน้อย
ใช่แล้วก็วุ้นนะครับถ้าพี่ๆได้ทานแล้วนะครับก็คือมันจะนุ่มมาก
ค่ะ ใช่
ใช่
วุ้นจะคล้ายๆเหมือนกับไอ้นี่เลยตอนแรกว่าหางจระเข้ใช่
คล้ายๆว่านหางจระเข้ไหมแต่จริงๆมันเป็นวุ้นใบเตยครับ
ใช่ เอ
ใช
อ
่
คือผู้ใหญ่ทานได้เลย
เพราะมัน
เด็กเล็กๆก็ทานได้เลยครับใช่
นะมันนุ่มเด็กก็ได้ เนื้อวุ้นเขาไม่แข็งคือมันสามารถดูดผ่านหลอดเข้าไปได้เลยเพราะแต่มันวุ้น
ใช่
อ๋อไม่ต้องผสมน้ำแข็งก็คือเราเอาไปแช่เย็น
แข็งๆมันไม่ได้
เราแช่เย็นในลักษณะนี้นะครับ
อยากจะกินสมมติเราซื้อกลับบ้านไปแล้วก็เอาเนี่ยแช่เย็นไปเลย
มันจะเย็นชื่นใจ
ใช่
ถึงเวลาที่อยากจะกินก็เจาะแล้ว
ใช่
เจาะครับ
ก็ดูดได้เลย
เจาะแล้วก็ดูดกินได้เลย
ใช่เลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีน้ำแข็งบางที มันก็เหมือนมันก็เจือ
มันจืด
ใช่ครับ
ไป
อย่างนี้แก้วเท่าไหร่คะ
อย่างนี้แก้วละ25 บาทครับผม
โอ้ย
25 บาท
ใช่ ราคาจับต้องได้ครับ
อ๋อแล้วทำไมต้องเป็นสูตรสำเพ็งคะอยากรู้มากเลย
โอ้โหแล้ว เออ
คือผมอ่ะทำกับแฟน2คนนะครับ แล้วก็เราไปขายแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สำเพ็งครับ
อ๋อเราก็เลยเอาชื่อนั้นเลย
เราเลยใช้ชื่อ น้ำใบเตยสำเพ็ง
เพราะฉะนั้นใครที่เคยไปทานที่สำเพ็ง
ใช่ครับ
ก็คือนี่แหละก็คือเจ้านี้ก็เลยใช้ชื่อ
4 ปี 5 ปีที่แล้วเราทำเป็นเจ้าแรกเลยครับ
โอ้แล้วมันหอมชื่นใจ
แล้วอยู่ตรงไหนอะคะของสำเพ็ง
ผมเข็นรถเข็นขายครับ
เหรอ
ใช่ เมื่อก่อน 4 ปีที่แล้วผมเข็นรถเข็นขาย
และตอนนี้คุณมี
ตอนนี้คือเปิดบูธที่เซ็นทรัลทั่วประเทศครับ
แล้วคุณมีโรงงานด้วยเหรอ
มีโรงงานนะครับผลิต
นั่นไง
โอ้โหโรงงานอยู่ตรงไหนคะ
แค่น้ำใบเตย
งั้นแปลว่าจุดเริ่มต้นของแพทคือต้องไปเข็น
อยู่
เข็นรถเข็น
รถเข็นที่สำเพ็ง
ถูก
ขอบคุณมากพี่แบงค์หนูหาจุดตั้งนาน
แม่ มันก็ไม่เสมอไปอะนะ
แพ ท ทำในสิ่งที่เธอถนัดดีกว่า แล้วแพ็กเกจก็คือทันสมัยมากเจาะแก้วแบบนี้
ค่ะ เออ
โดะโดะเลย
ใช
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือมีทั่ว
่ค่ะ
ก็ออกบูธตามอีเวนต์เซ็นทรัลทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่นะหน้าร้อนนะคุณนะ
โอ้เลิศ
ใช่
ใช่แล้วคือต่างขายดีส่วนใหญ่เป็นต่างชาติใช่ไหมคะ
โอ้โห
ทั้งคนไทยและต่างชาติครับลูกค้าก็คือจะมีตั้งแต่เด็กเล็กเลยครับเพราะว่าทานวุ้นได้วุ้นมันละเอียด
เวลาเขาทาน
ไปจนถึงผู้ใหญ่เลยครับ
อ๋อ
เวลาลูกค้าเขาทานเขาบอกว่ายังไงน้ำใบเตย
feedback นะครับผมว่าให้100%เลยคือมันหวานน้อยครับมันอร่อย
มันหวานน้อย
ใช่
แล้วมันชื่นใจ
ไม่แล้วมันสดชื่นอากาศมันร้อนอ่ะนี่เข้าฤดูร้อนแล้วด้วยอ่ะ
มันสดชื่นน้ำใบเตยนี่คือ มันหอมอ่ะคือใบเตย
ถูก
ใช่
มันอยู่กับอะไรขนมอะไรเลยก็ชอบอยู่แล้ว
งั้นแล้วถ้าเกิดบอกว่าออกตามบูธตามห้างเราจะติดตามได้ยังไงว่าไปออกที่ไหนบ้างนะคะ
อย่า
ก็ติดตามทางเพจนะครับ Facebook น้ำใบเตยสำเพ็งนะครับธรรมชาติ 100% เนี่ยในนั้นจะมีตารางออกบูธทั่วประเทศเลยครับ
ดีจริง
จริงอ่ะใครอยากสดชื่นร้อนๆแบบนี้นะคะ
นะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
พี่แบงค์ของเรา
ขอบคุณ
ะ
เบรกก่อนดีกว่าย่า
ไม่ถ้าเราดูแลสุขภาพดีๆเราไม่ต้องนั่งรถเข็น
เหมือนบูมอ่ะจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพหน่อยละ
ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะเป็นปัญหาคือเขาพูดเยอะจนลมเข้าท้องจนท้องอืดพี่รู้ช่วงหน้านะคะจะคุยกันเรื่องท้องอืดเรื้อรังอุจจาระมีเลือดปนน้ำหนักลดผิดปกติแบบนี้คุยกับคุณหมอช่วงหน้าค่ะ
ย่าเดี๋ยวนี้มันลายเว้ย
ช่วงคุยกับหมอ
ใครมีอาการแบบนี้บ้างนะคะท้องอืดเรื้อรังถ่ายอุจจาระปนเลือดอยู่ๆน้ำหนักลดผิดปกติเนี่ยประมาทไม่ได้แล้วนะคะอาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็เป็นได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะโรคนี้นี่น่ากลัวอยู่นะ
จริง
คือรู้มาว่าเป็นมะเร็งที่พบในอันดับต้นๆเลยนะคะของหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะส่วนในไทยของเราเนี่ยเป็น1 ใน 5ของมะเร็งที่พบมากที่สุดด้วยค่ะ
โอ้น่ากลัว
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านองค์กรด้านสุขภาพทั่วโลกเลยกำหนดให้นะคะในเดือนมีนาคมของทุกๆปีเนี่ยเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะขอต้อนรับนายแพทย์สรัญสมพรเสริมอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่
ะ
อย่างแรกเลยก็คือได้ยินมาว่าอาการเตือนเนี่ยของคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของน้ำหนัก
ะ ใช
ที่ลดลงถูก
่
อืม
ไหมคะคุณหมอแล้วก็อุจจาระที่เราถ่ายออกมาเนี่ยจะมีปนเลือดด้วย
อืมครับ
อืม
มันมีอาการอย่างนั้นใช่ไหมคะนี่คือสัญญาณเตือนว่า เราใกล้ละ
ใช่ก็อาการของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจริงๆมีหลากหลายมากนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายที่ผิดปกติเช่น
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของท้องเสียเรื้อรังอุจจาระมีมูกเลือดมีท้องผูกสลับท้องเสีย
อ๋อ
เนาะหรือว่ามีปัญหาเรื่องของปวดท้องเรื้อรังหรือว่าคนไข้จากที่เคยเดิมไม่เคยมีปัญหาท้องผูกเลยมีปัญหาเรื่องของท้องผูกเฉียบพลันขึ้นมา
อืม โอ
แล้วน้ำห
้
อืม
นักก็จะ
ใช่น้ำหนักก็จะต้องมีลดด้วยครับเนาะหรืออาจจะไม่ลดก็ได้หรือบางคนก็อาจจะมาด้วยเรื่องของโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก
อ๋อ
อ๋อคุณหมองั้น
อุ้ยมันสงสัยหลายอย่างอ่ะ
อยากรู้ว่าไอ้ปวดท้องเนี่ยคือมันมีหลายตำแหน่งมาก
อืม
เออ
ถ้าปวดท้องแบบลำไส้อ่ะ
มันต้องปวดตำแหน่งไหนคะ
มันเป็นยังไง
มีคนส่วนใหญ่จะบอกเอ้ยกระเพาะไส้ติ่ง
อืมครับ
ถ้ามันอาการ
แต่ถ้าปวดลำไส้มันปวดตรงไหนคะหมอ
โดยส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับตำแหน่งของรอยโรคที่ลำไส้ใหญ่เพราะลำไส้ใหญ่เรา วนรอบอยู่ทั่วท้องแต่ว่า
มันก็ทั่ว
อ๋อ
อ๋อ
โดยส่วนใหญ่แล้วอาการของลำไส้ใหญ่มักจะปวดตรงท้องส่วนล่างมากกว่า
อ๋อ
ท้องส่วน
และอาการปวดอะที่ปวดคือปวดแบบเจ็บจี๊ดปวดจุกปวดเฟ้อปวดแบบ
หรือปวดแบบ
อืมอืม
ไหนคะหมอ
โอ้จริงๆมีได้หลากหลายนะครับขึ้นอยู่
มวนๆยังไง
เหรอคะ
กับรอยโรคขึ้นอยู่กับลักษณะโรคด้วยครับเพราะว่าโรคของลำไส้ใหญ่เราไม่ได้มีแค่มะเร็งอย่างเดียว
อ่
อ่
โรคบางโรคอาจ
า
า
จะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายก็จะเป็นความแบบอึดอัดท้องแน่นท้องหรือถ้าเกิดมีการอุดตันของลำไส้ก็อาจจะเป็นลักษณะที่เป็นบีบคลาย
มวนท้อง
อ๋อ
ค่ะแล้วสาเหตุหลักๆที่เราเป็นเนี่ยนะคะมันเกิดจากอะไรคะอาหารการกินหรือเปล่าสิ่งแวดล้อมการใช้ชีวิตหลายๆคนก็แบบสงสัยหรือแม้กระทั่งพันธุกรรมเกี่ยวไหมคะอาจารย์
ครับ อืม จริงๆแล้วปัจจัยของลำไส้ใหญ่เลยเนี่ยของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยที่เราถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญคือเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรม
ค่ะ
อื
อ๋
นะครับ
ม
อ
แล้วก็เรื่องของอายุ
อายุคืออายุ
อืม
คือเมื่อเราอายุเยอะขึ้นก็จะมีอัตราการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่เพิ่มขึ้น
เยอะประมาณ
อายุเยอะขึ้นนี่ประมาณเท่าไหร่คะหมอ
อ๋อประมาณอาจารย์
จริงๆเราก็จะเริ่มคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่อายุ 45 ปีขึ้นไป
โอ้โห
โอ
อันนี้เสี่ยง้เลย แต่ว่าพี่ไปคัดกรองมาแล้วสบายใจ
เสี่ยง อ่าปลอดภัยไหมคะ
ปลอดภัยค่ะ
อ๋อ
ต้องไป
แล้วเขาบอกว่านอกจากเรื่องของอายุพันธุกรรมแล้วคนอ้วน
อืมครับ
ใช่ไหมอาจารย์
คนที่แบบว่าเป็นโรคอ้วนหรือว่าน้ำหนักตัวเกินเนี่ยก็มีเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวเหรอคะคุณหมอ
อืม ใช่ก็ตัวมะเร็งตัวเรื่องของโรคอ้วนเนี่ยจริงๆมีข้อมูลพบว่าพบอัตราการเกิดมะเร็งลำไส้เยอะกว่า
ค่ะ
อืม
คนปกตินะคืรับ
อ ม
รวมถึงโรคบางโรคที่สัมพันธ์กับความอ้วนเช่นเบาหวานหรือว่าไขมันพอกตับ พวกนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเรื่องของมะเร็งลำไส้ได้เช่นกันเมื่อพบว่า
อุ้ย
กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะมีมะเร็งลำไส้เยอะกว่ากลุ่มคนทั่วไป
มันเพราะอะไรอะคะเพราะว่าคนอ้วนเขาทานเยอะหรืออะไรหรือเกี่ยวกับไขมันนะคะ
โอ้โห เพราะว่ามันเป็นไขมันเหรอคะหรือว่าอะไร
เขาเชื่อเรื่องของการทำงานของอินซูลินคนปกติ
แล้วเพศไหนคะว่าจะเกิดมากกว่ากันระหว่างเพศหญิงกับเพศชาย
เออ เสี่ยง
พบว่าเพศชายอาจจะมีโอกาสการเกิดเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เยอะกว่าผู้หญิง
อ๋อ
อืม
แต่ว่าการคัดกรองเราทำเหมือนกันทั้งสองเพศนะครับ
อืมหลายๆคนฟังก็กลัวแล้วอาจารย์เพราะฉะนั้นอย่าเป็นดีกว่ามันมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิด
ครับ
มะเร็งลำไส้ใหญ่ไหมคะอาจารย์
จริงๆวิธีการป้องกันก็คือการคัดกรอง
ไปตรวจ
ครับ
อ่
เพราะ
อืม
า
ว่าจริงๆมันมีปัจจัยอื่นๆแต่ว่าเป็นปัจจัยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าข้อมูลมันอาจจะ ถ้าเกิดเทียบกับการคัดกรองแล้วผมว่าการคัดกรองมีประโยชน์ที่สุด
แล้วถ้าเราคัด
น่าจะชัดกว่า
ใช่แล้วถ้าสมมติว่าเราคัดกรองเรียบร้อยแล้วเราตรวจเจอเร็วเรารักษาหายไหมคะ
ถ้าเกิดเราเจอในระยะต้นๆสามารถรักษาหายได้
คือแค่ตัดในส่วนที่เชอะเพราะว่าลำไส้เรามันม้วนอยู่หมด
ยาวมาก
บางคนก็มีแค่ติ่งเนื้อที่มีมะเร็งอยู่ตรงผิวของติ่งเนื้อ
เรา
อ๋อ
แค่ตอนส่องกล้องก็สามารถตัดทิ้งได้
อ่า
แล้วก็สามารถหายได้แต่ว่าหรือว่าบางคนมีก้อนในระยะต้นๆก็สามารถตัดลำไส้บางส่วนทิ้งได้เพื่อให้หายขาดได้
อ๋อ
แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ต่อการใช้ชีวิตไหมคะถ้าสมมติว่าบางคนแบบอุ๊ยฉันต้องตัดลำไส้ทิ้งเลยนะ
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับ ความยาวที่เราตัดนะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดตัดไปไม่ได้ยาวมากก็ไม่ได้มีผลอะไร
อืม
อืม
ถึงจะตัดยาวจริงๆร่างกายเราก็มีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีถ่ายบ่อยขึ้นได้แต่ว่าร่างกายเราก็จะมีการปรับตัวผิวของลำไส้เรามากขึ้นดูดซึมน้ำได้ดีขึ้นก็จะทำให้การขับถ่ายเข้ามาสู่เกณฑ์ปกติได้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นคัดกรองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง4อาจารย์ว่า4อายุ45ใช่ไหมคะ
45
ใช่
ถ้าอาการมันมีก่อน
อย่างนี้เรา
นั้น หาคุณหมอก่อนตรวจก่อนได้
ถูกเพราะนี้เราก็ไม่เรียกว่าคัดกรองละในกลุ่มที่มีอาการเราควรจะทำการตรวจเลยเพราะว่า
อ่า ตรวจดีกว่า
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอายุ 45 เป็นความเสี่ยงระดับปานกลางในการเกิดมะเร็งลำไส้จริงๆแล้วอายุน้อยกว่านั้นก็ยังสามารถเกิดได้แต่เจอไม่บ่อย
อื
แล้วที่คุณหมอบอกว่าถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ย
ม
ครับ
ค่ะ
มันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะที่มันมีแบบว่าอะถ้าเกิดคุณปู่คุณย่าหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นเนี่ยลูกหรือหลานจะต้องเป็นด้วย
อ่า
คือพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ชัดเจนแต่ว่าเขาก็จะมีเกณฑ์การคัดกรองมะเร็งลำไส้ว่าถ้าเรามีญาติสายตรงที่ใกล้ชิดเราเช่นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลูกเป็นก่อนอายุ 60 ปีเราก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้มากขึ้น
อืม
อืม
หรือมีญาติที่ห่างขึ้นแต่เป็นหลายคนเราก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการคัดกรองก็จะทำเร็วขึ้น
อืม
เนาะ
คืออยู่ที่ประมาณ 40 ปีหรือก่อน
ค่ะ
เออ
คนสุดท้าย 10 ปี
ไม่ต้องรอ 45
ไม่ต้องรอไงบางคนบอกอ๋ออาจารย์บอก45เดี๋ยวรอ
อาจจะต้อง
รอ 45
45 ทั้งนั้นที่มีอาการปวดก่อนหน้านี้แล้วยังไงควรจะไปตรวจ
ใช่
ผมคิดว่าถ้ามีอาการเราจะไม่ต้องเลือกของการคัดกรองแล้วเราก็ต้องไปตรวจใช่ครับ
ก่อน เนาะไปตรวจดีกว่า
อืม
คือจริงๆการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เรามี2วิธีที่เราทำกันบ่อยๆนะครับเนาะคือ1ถ้าวิธีง่ายๆคือการตรวจอุจจาระดูเลือดแฝงนะครับเนาะ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เราทำได้ทุกปีเราควรจะต้องทำทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ในครอบครัววิธีนี้เราอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ
อืม
หรือถ้าเกิดเราไม่อยากตรวจอุจจาระเราอยากตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่เลยซึ่งเป็นวิธีที่สามารถดีเทคได้ดีกว่าในกลุ่มการตรวจอุจจาระเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะทำเฉลี่ยทุก 5-10 ปีขึ้นกับ
อืม
สิ่งที่เรา ว่าเราเจออะไรผิดปกติไหม
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเราส่องกล้องไปแล้วเนี่ยปกติหมดเลยไม่มีประวัติครอบครัว เราสามารถรอได้ถึง10ปี
10 ปีเลย
โอ
แต่ถ้าเกิดสมมุติ
้
สบายใจ
ว่ามีประวัติครอบครัวเราอาจจะต้องทำเร็วขึ้นประมาณสัก5ปี
อ่ากระบวนการไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะการไปส่องกล้อง
อ่า
อ๋อไม่ได้ยากครับ
ค่ะ
ก็เตรียมตัวงดผักผลไม้สัก2วันหลังจากนั้นก็กินยาระบายล้างลำไส้แล้วก็ทำการส่องกล้องในขณะนอนหลับ
ค่ะ คุณหมอก็จะให้ยานอนหลับ
ใช่อุ้ยแต่ว่ามัน
หลับไปเลย
แป๊บเดียวนะมันแค่แบบวันเดียวเหมือนคุณไปตรวจสุขภาพอะเซ็ตตรวจสุขภาพอะแล้วมีแพ็กเกจนี้ด้วยอะวันีเดียวปุ๊บ
แป๊บเดียว ด
วันเดียวเสร็จใช่
จบ เลิศมากค่ะ
นะคะ แนะนำนะคะอย่ารอให้มีอาการหนักๆแล้วไปตรวจค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอสรันสมพรเสริมอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทไปด้วยนะคะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรนะคะจาก a m a s Me ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ค่ะ